แอฟ ทักษอร เขินหน้าแดง ป้อง ณวัฒน์ เผยตามจีบนานแล้ว แถมเคยใช้ของร่วมกัน เรียกว่าหัวกระไดไม่แห้งจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกสายหวานคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกหนึ่งอย่าง แอฟ ทักษอร ที่เรามักจะเห็นข่าวว่านักแสดงรุ่นน้องตามจีบเธออยู่บ่อยครั้งแต่ก็ไม่เคยมีใครที่แม่แอฟนั้นเปิดใจรับสักที ให้ได้แค่เป็นพี่น้องในวงการเท่านั้น ล่าสุดในรายการสามแซ่บอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งแม่แอฟนั้นก็เป็นหนึ่งในพิธีกรร่วมกับหนุ่ม กรรชัยและชมพู่ อารยาโดยครั้งนี้แขกรับเชิญไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือป้อง ณวัฒน์ที่มากับลูกชายน้องโรนัลโดสุนัขแสนรู้ที่หนุ่มป้องนั้นเลี้ยงเอาไว้ โดยช่วงหนึ่งทางชมพู่นั้นได้ยิงคำถามใส่หนุ่มป้องว่าถ้าลูกติดแบบนี้โอเคไหมทำเอาแม่แอฟถึงกับหลบข้างหลังกระซิบกับชมพู่ทันทีก่อนที่หนุ่มป้องนั้นจะพูดขึ้นแทรกว่า ต้นตามจีบแอฟมานานแล้วจริงๆทั้งแอฟก็ยังมาหาที่กองด้วยก่อนจะบอกว่าไม่อยากจะเล่าด้านแอฟก็บอกว่าเล่าสิเพราะอยากฟังด้วยหนุ่มป้องก็บอกต่อว่าเราถึงขั้นใช้ของร่วมกันก่อนที่จะเฉลยว่าใช้ผู้กำกับร่วมกันไม่ใช่สิ่งของ นอกจากนี้ก็ยังมีช่วงหนึ่งที่หนุ่ม กรรชัยนั้นถามแอฟว่าเคยเล่นละครแรงๆไหมก่อนที่แอฟจะตอบว่าถ้าพี่ป้องเป็นผู้จัดก็เล่นได้ซึ่งงานนี้หนุ่มป้องถึงกับเอ่ยปากออกมาทันทีเลยว่าแล้วถ้าเป็นพระเอกจะเล่นเปล่าก็แอฟจะยิ้มเขินๆซึ่งป้องก็พูดต่อว่าทั้งชมพู่และแอฟต่างก็มีฝีมือและเชื่อว่าเล่นได้ทุกบทแน่นอน เรียกว่าหยอดเก่งขนาดนี้ก็คงต้องมีละครคู่กันสักเรื่องแล้วล่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ